ตอนนี้ครับเรากำลังมาหาเพื่อนเรานะครับ ชื่อคุณตั้มนะครับ อภิชาตบุตรนะครับ สัญญาณตอนนี้นะครับ ถ้าถึงแม่สายแล้ว เราดูได้จากฝุ่นเลยฮะ
ดูสีก็รู้ครับ
<laughs> ณวันที่
19
19นะครับผมเกือบเที่ยง
อืม
ตอนนี้ฝุ่น 215 เขาบอกว่าไม่ถูกสุขภาพเป็นอย่างมาก แล้วไอ้ตั้มให้กูมาตอนนี้เขาบอกว่าเขาเปิดคาเฟ่ลับอยู่แถวนี้ ลับของมันเนี่ยคือตรงไหนดีกว่า พอเรามาเมื่อเช้าอ่ะ ไม่รู้คิดไปเองแม่งแสบตาเลยนะแต่ไม่รู้คิดไปเองป่ะนะ
ใช่ ไม่ได้คิดหรอกกูก็เป็นแสบคอ
แล้วคนที่นี่เขาอยู่กันแบบไหนวะอ้าวเดี๋ยวว่ากันเรื่องอยู่ยังไง
อ่ะ
แต่ว่าตอนนี้หาคาเฟ่เพื่อนก่อน อันนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยเหี้ยลับจริงว่ะดูทางขึ้นครับคาเฟ่ลับนะครับ ขึ้นไปทางนี้นะครับ แล้วมันหลุดไปซอกไหนวะน่ะไร้ตั้มอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมีซอกเข้าเว้ยน่าจะเป็นซอกนี้ป่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่นี่ไม่ใช่ซอกนี้นี่อ๋อนี่ไงร้านมันชื่อนี้ใช้ชีวิต
โอ้โหที่จะใช้ชีวิตคาเฟ่ได้ข่าวไม่ใช้เงินคนอื่นด้วย
ใช่ ดูรูปว่าชิคๆอยู่นะ
ตอนนั้นมาไม่มีสติเลยนึกไม่ออกว่า
เฮ้ย
ตัวเองอ้วนขนาดนี้
มีรูป เออว่ะ
ดู เราเคยมาแล้วรอบนึงแต่ตอนไม่มีสติครับผมบอกตรงๆแล้วก็เมื่อกี้จำทางเข้าไม่ได้ด้วยแล้วคุณดูทางเข้าครับดูเลย มาตามมาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปกินแบบ local food street food
อาหารพม่า
เพราะว่าคนแม่สายจะมีความเกี่ยวพันกับชาวพม่าโดยตรงอยู่แล้วถูกป่ะแล้วยังไง
ครับ โอ้ย
อ๋อใครเดินผ่านก็จะไอ้นี่เลยติดเซ็นเซอร์เลยนี่ครับชาวฮิปปี้เลยนะฮะดูฮะบรรยากาศเขา
ติดเซ็นเซอร์เลยรู้เลย
เฮ้ยพี่ๆยูทูบเบอร์นี่สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้แต่งตัวอยู่ร้านเหรอหรอ
แต่งตัวอย่างนี้ปกติทุกวันครับผม
สวัสดีครับ แต่งตัวหล่อเพื่อ
ฮะ
อะไรแต่งตัวหล่อเพื่อจะเข้าคลิป
ให้เกียรติกับพี่ๆที่เดินทางมาไกลครับผม
อ๋อร้านอะไรนะอาจารย์ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตคาเฟ่ครับผมแม่สายครับ
คาเฟ่ เมื่อกี้ผมเกริ่นกับเพื่อนๆแล้วว่าคุณจะพาไปกินอาหาร local food ด้วย
ใช่ครับจะพาไปภัตตาคารไทยใหญ่ครับผมเป็นอาหารของไทยใหญ่ครับผมเรียกว่าข้าวซอยน้อยกับพวกข้าวฟืนอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็น
เหรอ เมากัญชาปะตา
ไม่ใช้ครับแต่ก่อนใช้เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว
อ๋อโอเคครับโอเค
ใช้เห็ดใช้อยู่ไหม
เห็ดก็ไม่ใช้แล้วครับผม
อ๋อโอเคโอเค
เข้าพบวิปัสสนา
นี่
ไม่ใช้ละ
คืนวิชาไปหมดแล้วอาจารย์โกเมก้า <laughs> คืนหมดแล้วคืนไปยัง
<laughs> ยังไม่คืน
อ๋อยัง
อันนี้จังทุกขังอนัตตาอยู่ครับ
คุณจะพาไปไหนครับ
วันนี้จะพาไปเที่ยวพม่าครับเราไปดูหมอกควันเห็นหมอกควันแม่สายยังครับ
ไม่
นี่เป็นเทรนด์เลยนะ
อันนี้คุณมั่วคอนเทนต์อยู่แล้วนะเมื่อกี้คุณบอกจะพาไปภัตตาคารไทยใหญ่
แฟชั่นเลย หลังจากเราทานข้าวเสร็จครับแล้วเราจะไปดูเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่ครับสถานที่แบบดอยที่ถูกไฟไหม้ครับเทรนด์ใหม่เลยของเชียงรายแม่สายใช่ครับ
เทรนด์ใหม่ของที่นี่นะอย่าเพิ่งข้ามไปพม่านะเอาตรงนี้ก่อนนะ
เอาตรงนี้ก่อนโอเค
ต้องคุมก่อนนะเดี๋ยวคุณจะพาผมอะ
พุ่งอย่างเดียวพุ่งอย่างเดียว
<laughs> เดี๋ยวคุณมุ่งอะ ที่เราเห็นตรงนี้คือพม่าถูกป่ะ
ใช่ครับทิวไผ่ตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำสายไหลกั้นผ่านระหว่างสองประเทศอยู่ครับผมตึกตรงนั้นเป็นพม่าแล้วครับ
ที่เราข้ามไปกันใช่ป่ะตอนนั้นอ่ะ
เนี่ยตึกที่เราเห็น
ที่เรานั่งกระมังวะ
เออใช่
ไปกับคนนี้ไหม
คือฝั่งนี้จะเป็นพม่าหมดแล้ว
หมู่บ้านปงถุนครับผมท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
อ๋อถ้าเราจะข้ามไปเราก็ไปตรงด่าน
หลังตึกนี้ ไปด่านดีกว่าครับอย่าไปข้ามกระมังหรือเส้นทางธรรมชาติเลยครับ
ไปด่าน ก่อนจะมาคุยกันคุณจัดเครื่องดื่มให้ผมหน่อย
ได้ครับ
ขอเป็นคั่วกลางเฮ้ยมีอาหารมีอะไรไหม
เออมีอะไรป่ะ
มีแฮมเบอร์เกอร์ครับเนยนูเทลล่า
อ่ะแล้วแต่คุณอ่ะแล้วแต่คุณ
ไม่ ช่วงนี้ diet หรือเปล่าทำไมผอมลงพี่
ได ด้วยดูดด้วย
ดูด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับสองอย่างไปเดี๋ยวรอกาแฟสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวให้เขามาเล่าให้ฟังว่าวัยรุ่นแม่สายเนี่ยคิดยังไงกับฝุ่นแล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเป็นอยู่หรือว่าอาหารของเขาว่ามีความสนิทสนมกับชาวพม่าขนาดไหน
อืม
นะครับเมื่อกี้เขาเกริ่นมาแล้วว่าเป็นพัฒนาการนี่อะไร <laughs> ภัตตาคารอะไรเนี่ย
ภัตตาคารไทยใหญ่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปทั้งกินแล้วก็ไปรู้เรื่องราวสักนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอที่เขามาเล่ากัน เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าไอ้ตรงเนี้ยคุณเป็นวัยรุ่นเขาเรียกว่าวัยรุ่นชายแดนเหรอ
ใช่ครับอยู่ชายแดนไทยเมียนมา
มันคือไทยใหญ่แหละป่ะไม่ใช่
ผมเป็นไทยลื้อเซี่ยวไทยลื้อ
ไทยหรือคือ
ไทยลื้อก็คล้ายๆไทยใหญ่ครับแต่ว่าภาษาก็จะเพี้ยนเพี้ยนกันนิดนึงกับอาหารก็จะเพี้ยนเพี้ยนกันหน่อยแต่ผมไม่รู้เรื่องแล้วผมเป็นแค่เซี่ยว
นั่นแสดงว่า อยู่แถวนี้แต่เด็กละ
เนี่ยครับเกิดที่นี่เลยแต่ก่อนเป็นบ้านไม้ไผ่เล็กๆครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมว่าที่แม่สายอากาศดีที่เราเคยมาเจอกันเมื่อก่อนที่เรามา
ตรงนี้มันร้อนร้อนด้วยแล้วก็เผาป่าด้วยพี่ค่อนข้างหนักเลย
PM 2.5 คือที่ผมมาเนี่ยสนใจเรื่องนี้
ฮะ
ฝุ่นเนี่ยที่แม่งแรงที่สุดอะที่แม่สายคือเท่าไหร่
คือเครื่องเล็กมันวัดได้ประมาณ600ใช่ไหมครับ ทีนี้มีอยู่ช่วง 2-3 อาทิตย์ก่อนช่วงที่มันหนักๆจนแบบชาวแม่สายเราต้องออกไปประท้วงเพื่อเรียกร้องอากาศบริสุทธิ์และอากาศดีๆของเรากลับคืนมาเพื่อให้เสียงเล็กๆมันไปสะกิดผู้ใหญ่ไปจัดการเพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างประเทศด้วยไงพี่เราไม่สามารถจัดการได้เองจากชุมชนของเราเองต้องให้ทางกระทรวงอะไร
ผู้ใหญ่หน่อย
<laughs> กระทรวงมหาดไทยอะไรทางนู้นน่ะ
กระทรวงการคั่ว
ให้กระทรวงพวกนั้นแล้วพวกผู้ใหญ่เขาคุยกันข้ามระหว่างประเทศไงมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็ได้แต่กระเพื่อมเสียงร้องเสียงเรียกเล็กๆของเราให้มีคนได้ยินบ้าง
คือจริงๆอ่ะ เหมือนในแม่สายแค่อยากให้ผู้ใหญ่อะลงมาพูดคุยกับประชาชนหน่อยว่าเป็นแบบไหนให้ดูรู้ว่าดูแลกันอ่ะถูกป่ะ
ใช่ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เรื่องนี้แม่งมีผลกระทบไปยันเด็กเล็กเพราะว่าคุณเพิ่งมีลูกด้วย
ใช่ ผมก็โดนใช่ผมก็โดนผมก็สงสารตัวเองด้วยแหละเรื่องผู้ใหญ่พ่อแม่
ใช่ปะล่ะ มันมีผลกระทบหมดนะ
คนเฒ่าคนแก่ค่อนข้างหนักครับพี่แล้วก็เมื่อกี้พี่ถามว่าเครื่องวัด เครื่องวัดมันวัดได้600เราแม็ก600ไม่มีที่เหลือจะให้วิ่งแล้วอะที่วัด PM 2.5 มันแม็กสุดได้600ไงแม่สายเราเต็มแม็กซ์ครับผมเต็มคาราบาวเหรอคาราเบล
อ๋อ คาราเบล ทำไมมึงชอบฟังไม่ที่พกไง
แล้วเขาก็เอาเครื่องใหญ่มาวัดโอ้ยเราขึ้นไป750เกือบ800พี่เป็นค่าที่สูงมากๆสูงจนอันตรายจน
มันเกิน มลพิษอ่ะ
หมอสั่งห้ามออกกำลังกายหรือออกมาใช้เวลาข้างนอก
เหรอ ถ้าเราทำความเข้าใจคร่าวๆคือฝุ่นมันพัดหรือว่ากำเนิดมาจากเราด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จีนด้วยส่วนหนึ่ง
เราด้วยใช่ ใช่ของทางฝั่งเมียนมาด้วยเราก็มีเผาเราก็ไหม้เหมือนกัน
ถูกไหมล่ะ เขาก็เผาเหมือนกัน
เขาก็เผาของเขาบางทีก็ลามมาดอยบ้านเราเดี๋ยวผมพาไปดูที่มันลามมาเมื่อ
คุณบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวใหม่เลย
วันก่อน เนี่ยโหสวยมากไปถ่าย portrait กัน
เรื่องฝุ่นมันทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยววัยรุ่นที่อยู่กับฝุ่นที่แม่สาย
ใช่ เดี๋ยวพาไปเที่ยวแบบฝุ่นๆกัน
เดี๋ยว จะพาไปกินแล้วพาไปเที่ยวแบบฝุ่นๆ
เออ
สักเล็กน้อย
ได้
ขอกินก่อน
ไปกินก่อน
แล้วเดี๋ยวไปดูว่ากินแบบฝุ่นๆเนี่ยเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปกินอาหารไทยใหญ่ใช่ป่ะ
ไปกิน ใช่พี่อาหารไทยใหญ่
ถึงแล้วนะครับผมร้านลับจริงว่ะอาจารย์
รับไหมพี่
ตอนแรกนึกว่าเป็นร้านอาหารครับแค่เป็นร้านห้องแถวผมไม่รู้เลยว่าจะได้กินอะไรในวันนี้นะครับ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูร้านอาหารครับแค่ร้านก็เฟี้ยวแล้วอาจารย์
เขาเรียกว่าพิซซ่าไทยใหญ่
จริงเหรอ
นักท่องเที่ยวเรียกว่าพิซซ่าไทยใหญ่กัน
ตอนแรกเรานึกว่ามาเป็นร้านอาหารแบบร้านอาหารตามสั่ง
ใช่
อันนี้เป็นห้องแถวแล้วก็คนนั่งรอตรงนี้นิดเดียวเองนิดเดียว
มันจะมีอยู่2แบบ3แบบพี่เนี่ยแบบธรรมดา
ทางการนี่คือเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์
ข้าวซอยน้อยพี่
ข้าวซอยน้อย
ข้าวซอยน้อย
ถ้ารถใหญ่มานี่ไม่ได้เลยนะ
ข้าวซอยอะไรอะ
ซอยมันน้อย
อ๋อ
ก็มีแบบทรงเครื่องก็จะใส่ไข่ใส่พวก
ก็เดี๋ยว
หมูวันไม่มี
ไม่
หมูฮอทดอก
วันนี้
เดี๋ยวผมถามป้าดีกว่า
เออ
เออดีกว่าดีกว่า
เคลียร์กว่า
อันนี้คืออาหารของชาวแม่สาย
ไทยใหญ่พี่
ไทยใหญ่
มาจากเชียงตุง 12 ปันนานะ
มาจากไหนครับ
เชียงตุง
ส่วนผสมมันมีอะไรบ้างครับแม่แป้งเป็นแป้งอะไรแป้งข้าวเจ้าอย่างเงี้ยหรอ
แป้ง ก็แป้งเขาแข็งอ่ะหุงกินไม่ได้มาจากเชียงตุงเขาเป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่ะมาจากเชียงตุง
อ๋อแต่ว่าหุงกินไม่ได้ต้องมาโม่ให้มันเป็นน้ำ
เอากินไม่ได้
เอาเหรอ
เงี้ย ก็มานึ่งกับความร้อนเงี้ยพี่เชียงตุงเป็นเมืองหนึ่งของรัฐฉานประเทศเมียนมาครับพี่
อ๋อเหรอครับก็คือต้องเอาเมล็ดนั้นมาโม่เพื่อเป็น
ใช่ อืม
ใช่ใช่
แป้ง
อืม
เอาแช่ก่อนแช่แล้ว
มาหมักก่อนด้วยเหรอ
หมักก่อนหมัก 3-4 ชั่วโมงก็
หมักกับอะไรอะคุณแม่อย่างเงี้ย
เข้าเนี่ยก็หมักกับน้ำละค่ะแช่น้ำแล้วก็มาโม่
เพื่อ อ๋อคือวิธีการทำแป้งเนี่ยคือถ้าคนกรุงเทพเนี่ยเขาจะชินกับแป้งที่มันเป็นผงมาแล้วแล้วก็ละลายน้ำอันเนี้ย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
อ๋อมาโม่เอง
คือเขาเอาเม็ดข้าวมาเลย
อันนี้ข้าวสด
เมล็ดข้าวสดๆเอามาแช่น้ำพอแช่น้ำเสร็จปุ๊บเขาก็โม่ไอ้อันนั้นอ่ะให้มันละเอียดจนเป็นแป้งที่เราเห็นน่ะ
แป้งใช่เป็นน้ำแป้งเรามาทำ
พอเป็นน้ำแป้งเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นมาเป็นหน้าตาน้ำแป้งอย่างเงี้ย
อืมนี่ไง
โอ
โอ้ขอบคุณค้รับ
สะอาด
คล้ายๆ
เห็นนิดนึงนิดเดียวนี่ครับเม็ดแป้งเขาจะเป็นแบบว่าป้อมๆหน่อยสั้นๆแล้วก็เอาเนี้ยมาแช่น้ำทำให้มันละเอียดจนเป็นแป้ง
เออ
ฮะ
น้ำแป้ง ถ้างั้นจัดสองแบบนะจัดสองแบบนะ
ได้พี่เดี๋ยวผมสั่งให้ พี่อยากให้ผมปรุงอยากให้แม่ปรุงครับ
ให้แม่ปรุง
โอเคชัดเจนเลย
อันนี้แม่ใส่น้ำอะไรอ่ะ
น้ำสูเอาน้ำอ้อยมาใส่แล้วหมัก
น้ำอ้อยมาใส่แล้วหมักนะครับ
แล้วนี้เป็นมะเขือน้ำมะเขือเทศเขาเรียกว่าสู่หวาน
สู่หวาน
น้ำหวานหน่อยแล้ว
คล้ายๆน้ำเชื่อมคล้ายๆน้ำเชื่อมโอเค
อันนี้ก็เป็นน้ำเปรี้ยว
เดี๋ยวคุณแม่จะปรุงให้เรากินนะครับ น้ำขิงอันนี้อะไรนะ
ถั่วเน่า
น้ำส้ม
ขาดไม่ได้คือกระเทียมเจียวเหมือนกันเด้
แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับตอนนี้มองเผินๆเนี่ยเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
รสชาติคล้ายๆต้มยำอยู่พี่ลองดู
ไอ้เหี้ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลยว่ะอาจารย์
ใช่ไหมคล้ายใช่ไหม
เหมือนคุณกินเส้นใหญ่ต้มยำ
แล้วเขากินมาเป็นน้อยกัน
เป็นยังไงกินได้ไหม
บ้างพี่อ้น
กำลังนึกอยู่ว่ามันคืออะไร
ร้านป้าแสงใช่ไหม
มึงนี่ tie-in เก่งจริงเลยไอ้แป้งนี่เขาเรียกอะไรนะครับ
ข้าวฟืน
ข้าวฟืน
นี่แหละข้าวอันนี้แหละแม่ทำ
มันทำอ่ะแล้วมันหอมมันอร่อย
เมนูชื่อข้าวแรมฟืนพี่
ข้าวแรมฟืน
ข้าวแรมฟืน
มันเลยก๋วยเตี๋ยวหลอดไปอีกอ่ะ
ผมนึกรสชาตินะเอาแบบว่าคนกรุงนะมันอยู่กึ่งกลางระหว่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับก๋วยเตี๋ยวหลอดแต่เลยไปอีกคือไม่ใช่เลยอะไรที่ผมพูดไปอ่ะ
จินตนาการไม่ใช่
เลยใช่ไม่ใช่แต่ว่าผมบอกรสชาติว่าจินตนาการมันเป็นประมาณไหนแต่ว่าคุณต้องมาลองดูว่า
แล้ว
มันบอกไม่ได้ถูกอ่ะ
แล้วไอเนี่ยข้าวฟืนอ่ะข้าวฟืนคือตัวนี้ถูกป่ะ
ใช่
มันจะมี texture มันคือนุ่มๆนิ่มๆเหมือนขนมเปียกปูนแต่ไม่ได้หวาน
ใช่
กำลังหาอยู่ว่ามันคืออะไร
ใช่ให้คุณนึกถึงขนมเปียกปูน
แต่ไม่หวาน
ของไทยสรุปอีกทีอันนี้คือของคาวและเป็นอาหารหลักด้วย
อาหารหลักของเขา
ซึ่งเหมือนเราไปเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านอ่ะอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวของไทยใหญ่
ใช่ใช่
กี่บาทก็แม่ถ้วยหนึ่ง
25
25 บาท
25 บาท
ถูกมากซึ่งสมัยก่อนขายกัน5 บาท10 บาท
สุดยอดเลยอ่ะคุณแม่แล้วฝุ่น PM เป็นไงบ้างเยอะไหมฝุ่น PM เป็นปัญหาไหม
เขาบอกเป็นกะมันเหม็นมันขี้ฝุ่นหมดอ่ะ
แล้วระบบหายใจเป็นไง
หายใจไม่ขี้ฝุ่น
ใช่ไหมผมว่าแล้วนะผลกระทบมีเพียบไปหมดเลย
นี่
สุขภาพรู้สึกได้เลยใช่ไหมคุณนะ
ไม่อยู่ได้แล้วก็ใส่ปิดปาก
บางทีปิดปากอยู่มันก็ร้อนอีก
ร้อนใจไม่ดีคือร้อน2-3 วันนี้ร้อนมากเลย
เนาะ
แม่บอกว่าเมื่อคืนไหม้ตั้งแต่เช้า
ไหม้ตอนเย็นถึงตอนเช้าวันซืนอ่ะ
เอา
เหรอ
อ๋อที่ไหม้ดอยเนี่ยครับใช่ไหม
ดอยนู่นน่ะ
แต่คืนก็ไหม้นะแม่แต่คืนไหม้ที่ด่านปลาซักด่าน2ครับไหม้ทั้งคืนเลย ใช่
ควันเยอะด้วยฝุ่นควันเนี่ยโหถ้าเราไม่ได้สังเกตมันมีผลกระทบต่อสุขภาพหมดเลยนะ ตั้งแต่เด็กแรกเกิดยัน
คนแก่
คนแก่
อันนี้ยำ
อันนี้ข้าวซอยน้อยแบบยำ
ซอยน้อยยำ
ข้าวซอยน้อยยำถ้าในทางกรุงเทพเด็กกรุงเทพจะมองมันเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวหลอด
มันจะเหนียวแล้วหนานุ่มกว่า
เมนูต่อไปคือข้าวซอยน้อยยำนะครับ เหมือนกินเตี๋ยวหลอดเอาอีกแล้วเส้นใหญ่ต้มยำแห้ง
เพราะว่าอะไรรู้สึกไงรู้ป่ะลิ้นคุณแตะถั่ว
ใช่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 
ใช่ใช่มากพี่ลองอันนี้ด้วยเขาจะกินคู่กับอันนี้
อันนี้คืออะไรครับ
ถั่วทอดถั่วพม่า
อันนี้ครับคล้ายถั่วทอดบ้านเราแหละ
แต่มันหอมไหมนี่วะน้ำมันเจียวนะน้ำมันเจียว
ใช่ใช่
มันกระเทียมอ่ะ เส้นมันนิ่มกว่าเตี๋ยวหลอด
ใช่ใช่ใช่โอ้โหแม่งโคตรนัวแล้วนะ
นะ นะอย่างนี้จบเลยอะ
ถ้วยนี้เท่าไหร่นะแม่
ตัว25 บาทนะครับโอ้โหแม่งดีเลยว่ะเมนูต่อไปที่เราได้กินคืออะไรอาจารย์
อืม
ข้าวซอยน้อยทรงเครื่องอันนี้จะเป็น
แบบพิซซ่าถูกป่ะ
ค่อนข้างดังครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเขามาเขาชอบกินเมนูนี้เพราะว่าเขาเรียกว่าพิซซ่าไทยใหญ่
หนอ
อืมอืม
มาแล้วครับเมนูที่ฮิตที่สุดในแม่สายนะครับตาตั้มเขาจะเรียกว่าพิซซ่าไทยใหญ่
ครับผมข้าวซอยน้อยทรงเครื่อง
ต้องปรุงไหมครับหรือว่ากินอย่างนี้เลย
ไม่ปรุงแล้วพี่นี่คือปรุงมาแล้วใช่
ไม่ต้องปรุงแล้วนะโอเคโอ้โหมัน
พอมันทรงเครื่องแล้วมันดูน่ากิน
เนาะ
เออ
ข้างในเป็นแบบบอกไม่ถูกเลยอ่ะก็คล้ายๆพิซซ่าแต่ว่าเป็นพิซซ่าตามตลาดนัดป่ะ
ใช่ใช่
ร้อน
ไอ้เหี้ยในประสบการณ์การกินไม่รู้อธิบายยังไงดีวะมันแบบนัวๆ
น่าจะอธิบายยาก
เออมันอธิบายยากอ่ะเนี่ยมันคล้ายไข่คนป่ะ
ออมเล็ตอะ
เออออมเล็ตอ่ะ
แต่ไข่คนบันดันไม่มีแป้ง
ขายแต่ว่ามีแป้ง
ใช่ไข่คนที่รองด้วยแป้งแล้วพอพับมาปุ๊บแป้งมันจะคุมอยู่น่าจะใช่นะผมว่า
โอเคเข้าใจ ร้อนจีเลย
สมมุติ
ไปลองดูครับ
ร้อน
ร้อนมาก
ร้อนมากใช่
พอมันใส่หน้าเนี่ยเข้าไปอ่ะทุกอย่างมันพอดีกันหมดเลยเว้ยแป้งมันไม่ให้เด้งออกมาเป็นแป้งนึกออกมันคือรวมส่วนหนึ่งไปกับไส้
เนอะ มันนวลไปด้วยกันมันนวลไปด้วยกัน
แต่ผมคิดว่าถ้าคนชอบมีอะไรเพิ่มอ่ะโรยท็อปปิ้งเพิ่มไปปรุงเพิ่มอ่ะผมว่าไอ้ไข่กระทะก็ไม่ใช่แล้วนะเพราะเมื่อกี้กินไปไม่มีความไข่กระทะมันคือกลิ่นคาวมันจะเยอะแต่อันเนี้ยมันเหมือนขนมอะไรสักอย่างที่แบบบอกไม่ถูกกัน
เลย เพราะอะไรเหมือนมีไม่กี่อย่างนะที่ผมไปกินแล้วเปรียบเทียบให้คนดู
อธิบายแล้ว
แบบว่าอยากให้เขาอ่ะ
มันไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ใช่ไหม
นึกออก
ไม่เคลียร์
อยากให้เขานึกออกว่าไม่ใช่สิ่งนั้นหรอกแต่ว่าให้นึกออกว่ามันน่าจะคล้ายๆกันนะ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ของเราป่ะ
ของเราใช่
ใช่ใช่ เห็นป่ะถ้าคุณเพิ่มไข่อันนี้ผมเพิ่มไข่นะปกติไม่ได้เพิ่มมันจะไม่มีไข่เป็นลูก
ใช่ป่ะดูเลย
อ่า
อันนี้เหมือนกันแต่มีไข่ข้างในแค่นั้นเองถูกป่ะอันนี้คือเมนูทั้งหมดที่คนไทยใหญ่ชอบกินถูกป่ะ
ใช่ครับเป็นอาหารหลัก
อาหารหลักคร่าวๆอาจจะมีเพิ่มเติมมากกว่านี้แหละ
ครับ ก็จะมีพวก
มีไหม
ข้าวซอยอะไรพวกนั้นนะครับข้าวซอยน้ำเงี้ยวอะไรพวกนั้น
ก็เป็นของคนเหนือ
ครับผม
สุดท้ายครับสุดยอดแห่งความ original นะครับคือการกินแบบไม่ต้องปรุงใดๆทั้งสิ้นเส้นมาเลยพอมาเสร็จปุ๊บจิ้มน้ำจิ้มอันนี้แล้วกินเลยนะครับผมเส้นเปล่าๆก่อนได้ไหม
อืม อืม ได้
ตามที่แม่บอกตอนแรกคือแป้งเนี่ยเขาจะใส่เกลือเล็กๆกับผงชูรส
ใช่
แค่เส้นเดี๋ยวก็อร่อยแล้วปึ๊บแล้วก็จิ้มลงไป
พี่ก็จะลืมรสชาติสองจานแรกที่มันเป็นวัตถุดิบเดียวกันเลย
อย่างนี้โคตรได้ feel
อ่าใช่ผมชอบสุดแล้วแบบเนี้ย
อร่อย
แล้วจริงๆก็จะมีแบบห่อหมูเป็นแบบเนี้ยแต่ว่าข้างในเป็นหมูคั่วกับหอมหัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่แล้วก็จะได้อีก
อ๋อเหรอ
feel นึงก็คือเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ได้ feel มากแบบดีมาก
ทั้งๆที่เป็นวัตถุดิบเดียวกันนะพี่เนาะ
ใช่พอเรากินนี้เสร็จคุณตั้มจะพาเราไปตรงไหน
ไปดู
สถานที่ท่องเที่ยว
ดอย สถานท่องเที่ยวแห่งใหม่เทรนด์ใหม่ของแม่สายครับผม
แห่งใหม่ เป็นสถานที่เทรนใหม่ของแม่สายนะครับเดี๋ยววัยรุ่นแม่สายที่เป็นวัยรุ่น PM 2.5 นะครับจะพาเราไปที่ไหนนะครับลองดูไว้ไป
อืม
เรามาถึงสถานที่ที่วัยรุ่น PM 2.5 ของแม่สายนะครับได้บอกว่าเป็นสถานที่แห่งใหม่ที่วัยรุ่นกำลังฮิตนะครับเราไปดูกันว่าเขาจะพาไปเที่ยวที่ไหนเริ่มเลยจากตรงนี้เลยเหรอ
ได้เลยพี่ปาไป
เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย
ได้ครับ
ที่เรียกว่าถ้ำผาจมที่โดนไฟไหม้เมื่อวันก่อนครับผม
เมื่อวันก่อนคือ2
ถ้ำ
วันที่แล้ว
2-3 วันที่แล้ว
โอเคเราไปดูกันครับไป ตรงนี้เราอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
อยู่ด้านหลังวัดถ้ำผาจมครับที่จะมา
แล้วเราจะเดินไปตรงไหนครับ
ห้วยน้ำลินเราจะเดินไปดูที่โดนไฟไหม้จากฝั่งพม่าแล้วข้ามมาฝั่งไทยอันนี้ก็เป็นเขตชายแดน
เฮ้ยมันลามได้ถึงเขาทั้งลูกเลยเหรอ
ใช่ผมก็ยังงงมันลามมาไกลมาก
จากจุดเล็กๆจากจุดเล็กๆนะครับแต่ว่า
หรือว่าลมมันพัดเข้ามาเป็นไปได้เนาะ
ก็ไฟป่าที่มันลามเพราะลมนั่นแหละ
นี่ก็ลามมาด้านนู้นครับ
ตรงนี้คือเป็นชายแดนที่ติดกับพม่าถูกป่ะ
ใช่ครับเป็น
รัฐอะไรตรงนี้
ด้านหลังอันนี้เป็นเขตแม่สายครับไม่มีรัฐครับเป็นรัฐไทย
<laughs> อำเภออะไร
ตรงนี้เรียกว่าด่านกุเตนายงครับเป็นดอยฐานกุเตนายงแล้วก็ข้ามไปอีกฟากก็จะเป็นท่าขี้เหล็กครับท่าขี้เหล็กที่เราไปกันแต่ก่อนอ่ะแต่ว่านี่เป็นโซนด้านดอย
ที่ข้ามกำมังอะ
ข้ามไงกำมัง
นี่ครับดอยลูกด้านหน้านี่ครับที่
ไฟไหม้
โดนไหม้ไป
ไอเหตุการณ์การไหม้ครั้งนี้มันไม่ได้เผามาจากที่เราถูกป่ะแต่ว่าเผามาจากเขา
ผมก็พูดไม่ได้เหมือนกันอะแต่ว่าเหมือนแบบที่เขาแชร์กันหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาไปดับเพลิงเขาแชร์กันในชุมชนแม่สายก็คือลามมาจากฝั่งนู้นครับแล้วก็
อ๋อมันเข้าใจได้แหละเพราะว่าป่ามันติดกัน
ใช่มันเราแบ่งครึ่งประเทศเขาลูกเดียวกันเลยฟากนี้เป็นของเราฟากนู้นเป็นของประเทศเขาเลย
มันเขาลูกเดียวกันอ่ะจริงๆอ่ะ แล้วที่ที่คุณกำลังจะพาไปเนี่ยคุณอยากจะพูดเรื่องอะไรตรงจุดนั้นมีไหมถ้าเดินไปเรื่อยๆกูเตะขาขาดเลยนะ
ก็ เห็นมันไหม้กันเลยพามาดู
คือแค่ไปดูรอยไฟไหม้ร่องรอยไฟไหม้ปกติ
ก็คือว่าจากไฟเล็กๆที่เขาจุดกันเนี่ยครับมันไหม้ธรรมชาติมาทั้งดอยซึ่งในดอยนี้มันก็มีสัตว์มีอะไรอยู่ไงพี่บ้านเรือนเขาบ้านของเขาอะไรเงี้ยบ้านนกบ้านหนูบ้านกระรอกก็โดนไหม้หมดเลย
ผลกระทบของธรรมชาติอ่ะบางทีก็มันมาจากผู้คน
ใช่แล้วมันไม่ได้กระทบแค่เราไงพี่มันกระทบไปถึงสรรพสัตว์อื่นๆด้วย
อ๋อ
แล้วกระทบร้านกาแฟเราด้วย
ใช่
คือหลักๆอ่ะ ไม่สงสารสัตว์หรอกสงสารและกาแฟตัวเอง
เพราะว่าโดนเต็มๆมันควันมันเข้าหน้าร้านมึง
คนมาร้านเยอะอยู่เนี่ยครับปกติมันอาทิตย์2อาทิตย์มันก็หายนะพี่PM 2.5 ที่แม่สายแต่รอบนี้มันจะ2 เดือนกว่า3 เดือนแล้วพี่
มันไม่หายที
ซึ่งมันเกินมากเพราะว่าเห็นเด็กหลายๆคนที่เขามาแชร์กันในโซเชียลหรือว่าในกลุ่มของแม่สายในโซเชียลครับก็เลือดกำเดา
ที่เลือดเราไหลอ่ะ
เลือดไหลเลยเนี่ย
มันไม่ใช่เลือดกำเดาไหลแบบเลือดกำเดามันเป็นซิปออกมาเป็นหยดๆอ่ะพี่แล้วก็ออกมาไม่หยุด
คือมันคล้ายๆอย่างนี้ PM 2.5 เนี่ยคล้ายๆเหมือนก้อนกรวดก็ได้แต่ว่าเป็นก้อนกรวดที่มันเล็กมากแล้วเวลาเราหายใจอะในปริมาณมากๆอะผมว่านะอันนี้ไม่ใช่ความรู้ที่ถูกต้องหรอกนะแต่ผมสมมุติเฉยๆสมมุติว่าเราหายใจไปพร้อมกัน
เล็กมาก
2,000 ฟืดอะ
ทั้งวันใช่ไหม
คือแบบอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่อะแสดงว่าเป็นหมื่นๆเม็ดอะที่เป็นฝุ่นอะเข้าไปอยู่ในร่างกายเราถูกป่ะแล้วทีเนี้ยพอมันเข้าไปสีกับโพรงจมูกอัดแน่นมากๆอะ
แล้วเราชอบแคะไง
แล้วโพรงจมูกเราอาจจะเสียหายแล้วมันก็เริ่มดาวไหมล่ะ
เพราะโพรงจมูกมันอาจจะเป็นแค่เยื่อ
มันเยื่อบางๆอยู่แล้วครับ
มันเล่นทั้งเขาเลยเว้ย
มัน ลามไปเป็นงูเลยไฟวิ่งเป็นงูเลย
หรอ อย่างเงี้ยคือถ้ามันไหม้เยอะๆอย่างเงี้ยรอบนึงมันมีผลกระทบต่อคนแม่สายป่ะ
มีเยอะเลยครับ
อยากรู้
เพราะ
จังเลยคือผมอ่ะ
คืนนั้นก็จะฟุ้งไฟควันฟุ้งเต็มเมืองเลยครับ
ก่อนจะอธิบายเนี่ยผมถามคำถามเนี้ยถ้าคนอยู่แม่สายอาจจะเหมือนคำถามง่ายๆแต่ว่าคนที่อยู่กรุงเทพอยู่ที่ตึกแล้วไม่เคยเจอไฟป่าผมว่าถามง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะอธิบายได้เยอะผมแค่สงสัยว่าเฮ้ยเนี่ยการไหม้รอบเนี้ยครั้งหนึ่งเนี่ยคนแม่สายเนี่ยเจออะไรบ้างกับไอ้ไฟพวกเนี้ย
หลักๆเลยคือแทบจะหายใจกันไม่ได้เลยพี่เพราะว่ามันหายใจยากมากพี่บางทีผมแบบไม่อยากออกจากบ้าน
อืม
เพื่อที่จะมาข้างนอกแค่จะไปเอาน้ำข้างนอกบ้านนะพี่มันก็หายใจลำบากกลิ่นควันคือกลิ่นไหม้จะ
กลิ่น ควันไฟอ่ะ
คุ้งเต็มเมืองเลยพี่แล้วก็เราแทบไม่เห็นทัศนียภาพของเมืองภูเขาหายต้นไม้หายทุกอย่างหายหมดเลย
อืม ทัศนวิสัยคือแย่สุดๆแหละในเมืองอะ
ใช่ ยิ่งในเมืองยิ่งแย่ครับเพราะว่า
หรอ
ควันไปกองรวมตรงนั้นบ้านผมอยู่บนดอยยังดีครับแต่ก็ยังหนักมากอะแต่ว่าในเมืองก็จะหนักกว่าครับ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นลงไปอย่างนี้ถูกป่ะ
ใช่มันลงไปอย่างนี้แล้วยิ่งช่วงเช้ามืดก็คือมันด้วยอุณหภูมิกับความชื้นมันดันควันลงไปกองกันอยู่ในเมือง
อ่า โหปอดเปิด
ซึ่งไม่แทบไม่เห็นอะไรเลยใช่พี่แล้วก็มีการประท้วงกันไปรอบหนึ่งแล้วครับเพื่อที่จะให้เสียงเล็กๆที่แบบไม่ไหวแล้วจริงๆ
หรอ แล้วมีพูดถึงไฟป่าด้วยป่ะการประท้วง
พูดถึงครับเกี่ยวกับหยุดเผาเพื่อผลประโยชน์ของคุณแล้วก็ลมหายใจของพวกเราก็หายไปเพราะว่าผลประโยชน์ของพวกคุณอะไร
อ๋อเพราะว่าเวลาลมหายใจเราแย่ร่างกายแย่ทีนี้มันจะนำพาไปสู่การใช้ชีวิตแย่ๆอารมณ์แย่ๆลำบากหมดเศรษฐกิจก็แย่
ทำอะไรก็ลำบากหมดเลย หงุดหงิดใช่เศรษฐกิจก็แย่ขายของก็แย่ทุกอย่างผลกระทบไปหมดเลยครับ
ใช่ ใครจะอยากไปเดินกินของในทัศนียภาพที่แม่งแย่ถูกป่ะ
ใช่ ใช่แบบร้านข้างทางควันเต็มใครอยากกินข้าวก็ไม่มีใครอยากกินเขาก็ขาดรายได้
แล้ว ยิ่งแบบว่าถ้ามันไหม้โดยเป็นวิสัยของมันอะเราชาวนักท่องเที่ยวเราก็จะรู้ว่าแม่งเผาว่ะช่วงนี้กูจะไม่ไป
กูไม่มาแม่สายแล้วเพราะว่าช่วงนี้แม่งหมอกควันมันเผากันใช่มันก็กระทบไปหมดเลยครับแล้วอีกอย่างคือที่ออกมากันก็คือเราสู้กันเพราะว่าถ้าไม่พยายามที่รุ่นเรารุ่นลูกหลานเราแม่งโดนกันหนัก
ใช่ เดี๋ยวก็จะต้องสู้ใหม่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็
ขึ้นเรื่อยๆแน่นอน เผลอๆก็อาจจะกลายเป็นแบบอ่ะกูจำได้ละมาช่วงนี้มันก็ไหม้อยู่แล้วอ่ะเป็นธรรมชาตินะไม่ต้องสู้แล้วก็อยู่กันไปอย่างเงี้ยใช่
ก็ยอมเข้าไป
ใช่เราก็เลยเลือกที่จะสู้กันในยุคนี้ดีกว่า
อะไรเงี้ย ผลกระทบเนี่ยมันไม่มีแบ่งผลกระทบ PM 2.5 จะสังเกตดูว่าถ้าเราไม่ช่วยกันมันเดือดร้อนหมดมันจะไม่มีแบ่งว่าคุณเป็นคนที่ไหนแล้วแต่ความป่วยความชิบหายเนี่ยแม่งเป็นหนึ่งเดียวกันแน่นอนถ้าเราไม่ช่วยกัน
ทั้งสองประเทศโดน ไม่มี ใช่ ใช่ อากาศไม่ได้แบ่งเขตครับมันไหลเวียนทั้งสองประเทศเลย
ใช่คือสมมุติว่าถ้าแม่งไม่มีการเริ่มต้นในการช่วยกันอะไรบางอย่างเนี่ยผมบอกเลยว่าเละแน่นอน
ผมกลัวว่าในอนาคตรุ่นลูกเรามันจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแต่ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องธรรมดาสำหรับร่างกายของเขาในอนาคต
เนอะเพราะว่ามันสะสมมากใช่
พอคนมันโดนซ้ำๆนะพี่เนาะคนมันโดนซ้ำๆมันก็นึกว่าเนี่ยทุกปีตั้งแต่กูเด็กไม่รู้ขี้อะไรมามันก็มีควันอย่างนี้ทุกปีจนกลายเป็นว่าไม่ต้องสู้แล้วนี่คือธรรมชาติชีวิต่เขาอะไรเงี้ย
ใช แล้วก็ร่างกายปรับตัวได้ก็จริงแต่ว่าปรับตัวในแบบป่วยไง
ป่วยพี่
หมายถึงว่าให้คุ้นชินกับความป่วยนั้นแล้วก็อยู่ได้แต่ว่าร่างกายข้างในป่วยอยู่ปิดท้ายคลิปจ้องกล้องเลยแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับ ผู้ยงผู้ใหญ่แล้วก็ได้
อยากให้ช่วย เร่งมือในการที่จะแก้ไขปัญหาในส่วนนี้นะครับแล้วก็อยากให้ช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับระหว่างประเทศนะครับแล้วให้เราทั้งฝั่งเราและฝั่งเขาแบบหยุดเผากันแล้วก็ให้เขารับรู้ว่าผลกระทบจากการเผาแล้วก็
แก้ไข
PM 2.5 มันทำร้ายทั้งชีวิตของเราและครอบครัวเราและคนในพื้นที่ของเราทั้งสองประเทศยังไงมั่งนะครับก็อยากฝากให้เห็นถึงดูสิครับมันไม่ได้แค่มนุษย์เราหรือว่าบ้านเมืองเราที่ถูกทำร้ายมันทั้งป่าด้วยรังนกนะแสดงว่านั่นไม่มีนกละนะรังผึ้งก็ไม่มีผึ้งละยังไม่รวมที่เราไม่เห็นว่าอะไรอยู่ตรงไหนมั่งสัตว์ก็โดนนะครับบางทีก็แบบทำให้เราแบบระบบนิเวศของธรรมชาติเรามันแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้แบบเด็กที่แบบกำลังโตมามันก็จะแบบสุขภาพร่างกายมันก็ไม่
ไปแล้วไม่มีนกแล้ว
work ครับรวมทั้งเราเองด้วยซึ่งเป็นผู้ใหญ่มันก็ทรุดโทรมกันไปคนแก่อะไรเงี้ยก็จะหนักกันก็อยากให้แบบช่วยเร่งมือนะครับในการที่จะแบบดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาในส่วนนี้ครับแล้วก็ช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งพี่นะสำหรับสสท่านไหนที่อยากได้เสียงของคุณในการที่จะมาปกครองที่เชียงรายแล้วก็แม่สายนะครับช่วยเร่งมือแล้วก็แก้ไขปัญหาเหล่านี้หากท่านได้มีโอกาสได้เข้ามาปกครองบ้านเมืองในรอบนี้สมัยนี้นะครับฝากด้วยครับผมขอบคุณพี่อีพี่อ้นด้วยครับ Bangkokciaga ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ถ้าใครอยากทานกาแฟอร่อยๆนะครับฝากด้วยครับอเมซอน
อเมซอน
หรือว่าถ้าง่ายหน่อยก็
ออกคาเฟ่
ออกคาเฟ่ออกคาเฟ่
ใช้ชีวิตอะไรก็มันเข้ายากไง
เรายากเขายากผมเขายากเขายาก
ลึกด้วยอยู่สูง
อ้าว
หมูกระทะที่คอคันเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์ตั้มด้วยที่แบบว่ามาแบ่งปันประสบการณ์อันค่อนข้างจะเป็นปัญหาและเลวร้ายสำหรับคนที่นี่ผมมีสื่อเล็กๆเพื่อที่จะแบบว่าปล่อยสารหรือข้อความนี้ผ่านนี้แล้วก็เผื่อคนจะมาเห็นเยอะหรือน้อยเนี่ยผมว่ามีความหมายหมด
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก ใช่ครับ
การทำ YouTube หรือว่าการมีสื่อเนี่ยผมว่าผม success แล้วในการจะบอกต่อแรงบันดาลใจปัญหาหรือข้อความอะไรบางอย่างบางทีก็อาจจะไม่มีสาระหรือมีสาระก็แล้วแต่ตามช่วงเวลาอย่าไปฝืนทางลมธรรมชาติมันฝากเข้าใจธรรมชาติมันธรรมชาติมันก็ช่วยชีวิตเราอะเอา
ฮะ ฮะ นี่จุดเล็กๆนะพี่
จุดเล็ก
นี่ประมาณเกือบ20จุดที่ไหม้รอบ
ๆที่ประเทศเรามีปัญหาอยู่เพราะว่าเริ่มจากจุดเล็กๆนั่นแหละ ปิดคมไหม
คมมากคมมาก
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผมบายขอบคุณครับอาจารย์ตั้ม
ขอบคุณครับขอบคุณ Bangkokciaga ครับ เหมือนน้ำตกลาวาในนรกนะโหแสดงว่าคืนนี้ก็มีลามแน่พี่ลาม
อีกแล้วฮะ
ขึ้นไปด้านบนแน่นอน
นี่ไฟกำลังแดงอยู่เลย
เฮ้ย ได้ยินเสียงพวกฝั่งพม่ากรีดร้องไหมพี่
ไม่ใช่เด็กมันร้อง
แบบเด็กมันตกใจนะโอ้โห
เนี่ยอันนี้ชัดเลยอะ
โอ้
เรามองจากตรงนี้มันจะเห็นเหมือนแค่มุมเดียวเว้ยแต่ถ้ามองจากหน้าด่านอะแม่งเห็นแบบทั้งดอยฝั่งนู้นเลย
เออใช่แต่นี้เห็นเปลวเลยนะแรงมาก
เฮ้ยนี่ เพิ่งขึ้นว่ะจานเนี่ยเพิ่งลามเห็นนะโหแม่งดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะอีกแล้วเฮ้ยมันเหมือนว่าลมมันตีเว้ยลมมันตีพัดอะ
เนอะ
เออเนี่ย
กระเป๋า
อันนี้
ได้ซีนนี้เฉย ยามเช้าเลย
มันจะลามไปตรงไหนอีกหรือว่าแล้วแต่มันละ
มันจะขึ้นดอยแล้วก็แล้วแต่เขาเลยครับว่าเขาจะวิ่งไปตรงไหน
แต่เมื่อกี้มันโหมมาฟึบเลยนะ
เดี๋ยวก็โหมันครับมันจะมาอย่างเงี้ยครับ
โป๊ะโป๊ะแล้วเห็นได้ยินโป๊ะ แล้วมวลขาวๆเริ่มขึ้นแล้วเห็นนะ
เริ่มมาแล้วนะ
โอ้เพราะมันหนาตับเลยอะควันไฟอะเนี่ยกลิ่นมาไหมกลิ่นไหม้ลอยมาถึงหน้าร้านจานตั้มแล้วเพราะมันใกล้มากไงไอ้ดอยที่เรานอนมองว่ากลางวันนี่เองนะ
ใช่
นั่งกินกาแฟชมดอยอยู่เลย